มันไม่ได้ครอบทั้งหมดแล้วมันก็จะเกิดดราม่าหรือว่าแม้กระทั่งว่าการพูดยาวๆแบบเนี้ยการเปรียบเปยเช่นผลส้มอะไรอย่างเงี้ยเจตนาของท่านคือเจตนาดีถ้ามองโดยลึกๆแล้วอ่ะ มันก็จะ มันไม่ได้มีสิ่งอะไรเสียหายทีนี้สิ่งที่มันเสียหายเนี่ยคือมันมีการตัดเป็นภาพข่าวออกไปพอภาพข่าวไปปั๊บมันไม่เอาไปหมดไงมันก็เอาไปสั้นๆเขาเลยมองอีกแบบนึงเช่นตัวอย่างเช่นถ้าถ้าสมมติว่าดูแค่ภาพปุ๊บเนี่ยอ่ะไม่ลงข้อความอะไรเลยอาจารย์เบียร์แถลงข่าวพิมพ์แค่นี้ถูกไหม
อืม
อ่ะมันก็จะกลายเป็นเอ้ยมองปุ๊บอาจารย์เบียร์ตั้งทีมทนายสู้นะเป็นทีมอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมองแค่นั้นแต่ถ้าแยกเป็นประเด็นประเด็นฟังตั้งแต่ต้นจนจบทั้งหมดมันจะได้อีกแบบหนึ่งเนี่ยนั่นเอง นะฮะส่วนวันนั้นเนี่ย ดีนะผมไม่นั่งข้างหลังนะดราม่าอีก นะฮะผมไม่นั่งเพราะว่าผมผมก็นั่งอยู่ข้างๆผมบอกแล้วว่าในตำแหน่งผมอ่ะเออผมควรจะอยู่ข้างๆดีกว่าเนาะไม่ไม่เข้ายุ่งปล่อยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับแต่ก่อนที่จะมีการพูดคุยประเด็นไหนอะไรยังไงเนี่ยตอนเช้าก็ได้มีการประชุมแล้วก็พูดแล้วผมก็อยู่ในนั้นผมก็หนึ่งอยู่ในนั้นแหละ ที่อยู่ในเอ่อได้ปรึกษาหารือด้วยเสนอความคิดเห็นในส่วนที่เออมันเหมาะกรอบประมาณไหนได้พูดคุยกับอาจารย์เบียร์อยู่เอ้ยกรอบประมาณนี้อาจารย์ยืนยันประมาณนี้ต้องระวังเรื่องแบบนี้เพราะบางทีพูดเยอะก็ดราม่าแต่ถ้าไม่พูดเลยก็ ก็ ก็หนักอีกอย่างเงี้ย อ่าแต่ว่าถ้าจะไม่พูดเลยก็ไม่ได้แต่ถ้าพูดเยอะก็ไม่ดีอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ว่าเอ่อทางผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะท่านอยากช่วยเหลือก็ต้องให้โอกาสท่านมาแสดงความคิดเห็นด้วยอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจว่าบ้านบ้านนี้เมืองนี้หรือแม้กระทั่งอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยเขาไม่ใช่บุคคลธรรมดาไม่ใช่ผมก็คุยกับคุณน้ำตาลอยู่ว่าวันเนี้ยคือเขาอ่ะไม่ใช่คนที่เฉพาะเป็นคนในครอบครัวคุณ เนาะเขาเป็นบุคคลสาธารณะ นะฮะเออเขาเป็นบุคคลสาธารณะมันจะต้องมีหลายฝักหลายฝ่ายเข้ามาดูแลเขาเป็นเรื่องปกติอ่ะ เข้าใจปะเออแต่จะให้พูดมันถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ ก็ก็เราอาจจะมองแบบนั้นก็ก็ก็ไม่ผิดนะ แต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องเข้าใจคนมุมมองแต่ละเจนมันจะไม่เท่ากัน อ่ะอย่างผมก็ก็มองกลางๆถ้ามองข้อดีข้อเสียแล้วเทียบใส่กันแล้วเนี่ยมันได้ดีมากกว่าเสีย แต่จะจะได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้
เข้าใจ
อ่ะเนี่ยสื่อออกมาไม่ครบถ้วนหรือว่าเวลา สื่อเอามาตัดมันสั้นๆอย่างเงี้ยสร้างประเด็นขึ้นมาให้มันเกิดดราม่าให้มันเกิดปัญหาเพิ่มขึ้นแต่เราต้องเข้าใจนะสื่อเขาทำงานของสื่ออ่ะ เออเพียงแต่ว่าคนที่ คนที่เอ่อเสพสื่อเนี่ยจะมีวิจารณญาณในการฟังหรือว่าการชมหรือว่าการเอามาคิดได้ขนาดไหนยังไงอย่างเงี้ย อืมแค่นั้นเองให้เราเข้าใจแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ รักอาจารย์เบียร์เหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามุมมองอาจจะไม่เหมือนเรา เนี่ยฮะผมก็มองอย่างนี้นะ
ก็ คือคืออันนี้นี้ที่ผมถามเนี่ย มันเป็นในส่วนของผมเองที่แบบในมุมมองของเราก็ยังยังไม่ได้มีภูมิความรู้แบบระดับ ระระดับแบบผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อะเนาะก็เลยแบบอืมมานั่งคิดก็เลยแบบ ตั้งข้อสมมติฐานของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มานั่งคิดรายละเอียดปลีกย่อยอะไรลงไป ก็เลยแบบถามพี่ว่าเออ มัน แต่พอฟังพี่แล้วโอเค กระจ่างเลยแบบ
อ้าวสมมติอย่างนี้
กระจ่าง
สมมติอย่างนี้อ่ะคนวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะเอ้ยทำไม ทำไมทนายพัฒน์ไม่เป็นทนายให้อาจารย์เบียร์เลยนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อืม
เราต้องมองอย่างนี้ว่าสมมติว่าอ่ะผมเป็นได้ข้อกฎหมายอย่างเดียวแต่เราต้องคิดว่าบ้านนี้เมืองนี้อ่ะมันไม่ใช่ข้อกฎคือแล้วคดีที่เป็นอย่างตัวอาจารย์เบียร์มันไม่ใช่ข้อกฎหมายอย่างเดียวนะที่จะนำพาให้แก ให้แกไปสู่ความสำเร็จได้เนาะ
ครับ
บ้านบ้านนี้มันเมืองนี้มันมันเป็นโบราณอ่ะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะถูกตามความเป็นจริงแต่ว่า แบบนั้นน่ะเราแก้ระบบไม่ได้เราแต่เราต้องเข้าใจว่าระบบมันคืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เออ
เข้าใจ
ผมว่าหลายภาคส่วนหลายความคิดหลายมุมมองเปิดโอกาสให้กันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันฟังทุกฟังตั้งแต่เด็กๆอย่างเราฟังผู้อาวุโสด้วยฟังหลายๆอย่างด้วยอย่างเงี้ยผมมองแบบนั้นมันน่าจะสมบูรณ์มากกว่าบางทีเราเป็นเด็กเราเฮ้ยเคี้ยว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 มาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เราอาจจะแพ้ระบบก็ได้อย่างเงี้ย
คือสุดท้ายแล้วมัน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 ก็ต้องแบบ คือคำว่า อาบน้ำร้อนมาก่อนอ่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่ ถูกไหมพี่
มันใช้ได้อยู่ไหม มันก็ใช้ได้อยู่บางส่วน
บางส่วน
แต่บางส่วนมันก็ต้องรับอารยธรรมใหม่ๆเหมือนกันเข้าใจปะเราไม่สามารถที่สมมติว่าคนเจนหนึ่งคิดผิดเนาะ แต่ถามว่าเราเอ้ยเราบอกว่าคนเจนเนี้ยเฮ้ยเขาเขาผิดเขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเลยได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเราอย่าลืมว่าสังคมนี้โลกนี้ใบนี้เขาแม้กระทั่งเราเป็นเด็กเนี่ยเราทำคำสั่งบางอย่างเราทำสิ่งบางสิ่งเข้าไปเนี่ยมันกระทบต่อการใช้ชีวิตเขาด้วยซึ่งเราต้องฟังเขาด้วย
อืม อืม
เข้าใจปะ อ่ะ
เข้าใจพี่
บางสิ่งบางอย่างอ่ะเขาเชื่อเขาเชื่อเขาเชื่อผีปู่ตาเขาเชื่อเรื่องบรรผีบรรพบุรุษเขาเชื่อนู่นนี่นั่น แต่เราจะไปบังคับเขาไม่ให้เชื่อเลยเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้แต่เรามีหน้าที่แค่สอนเขาว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีส่วนเขาจะเอาหรือไม่เอาเรื่องของเขาเขาคล้อยตามแบบยุคใหม่ก็เรื่องของเขามันเป็นแบบเนี้ย เราเราต้องเราต้องอยู่ในกติกานี้เราบังคับเขาไม่ได้มันเหมือนการเลือกตั้งอ่ะ
ใช่
เอ้ยเป็นหน้าที่นะแต่คุณจะมา คุณได้สิทธิ์แบบนี้คุณไม่มาคุณเสียสิทธิ์แบบนี้อะไรคืออย่างเงี้ย
อืม
เออแอดมินต้องตั้งคำถามว่าการแถลงการมีผลดีต่อการต่อสู้คดีอย่างไรมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวแค่อยากให้ชี้แจงในมุมของอาจารย์เบียร์แกก็ได้ชี้แจงไปว่ามุมของแกคือประมาณนี้ ก็อย่างน้อยก็พูดหลายรอบก็พูดอีก พูดจนกว่าจะคนจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่แต่ว่าเจตนาเขาคือประมาณนั้น เนาะผู้หลักผู้ใหญ่บางสิ่งบางอย่างเอ่อ
ใช่
บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องออกคนที่มุมมองข้อกฎหมายออกมาพูดอย่างเช่นถ้าผมพูดข้อกฎหมายปั๊บเนี่ยผมเข้าข้างอาจารย์เบียร์คนจะมองอย่างนี้แล้ว
อืม
วัยวุฒิผมผมอาจจะพูดถูกก็ได้ตามข้อกฎหมายเป๊ะแต่คนไม่ฟัง แต่ถ้ามีนักกฎหมายที่อาวุโสขึ้นมาเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านการทำงานมาเหมือนท่านอัยการอธิบดีอัยการศาลนายอาญากรุงเทพใต้ท่านออกมาพูดอย่างเงี้ย แล้วท่านผ่านประสบการณ์กฎหมายมาคนอื่นอาจจะฟังอัยการรุ่นน้องอาจอาจจะฟังเอ้ยเอ๊ะหรือว่าตำรวจเอ๊ะอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะว่าขณะเขาพูดแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ก็ต้องฟังกันหน่อยนึงหรือว่าอะไรที่เอออาจจะไม่ใช่ก็ต้องตัดทิ้งอันนี้ใช่ก็ต้องมาว่ากันก็ต้องแย้งกันถูกไหม นะฮะแม้กระทั่งที่เป็นท่านหม่อมหลวงท่านมีเชื้อเจ้าเนาะ มีเชื้อเจ้าแล้วก็เอออยู่ทำเรื่องของความสถาบันอย่างเงี้ยทำเรื่องของสถาบันแบบเนี้ยซึ่งก็ต้องฟังท่านว่าเอ้ยขนาดท่านยังมองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย ไม่ได้ลบหลู่สถาบันไม่ได้โน่นนี่นั่นเนี่ยแล้ว
ครับ
ขนาดเป็นเขาเป็นราชนิกูเอ่อวงในวงศักดิ์ราชนิกูลนะเขาเป็นหม่อม เขายังมีความเห็นแบบนี้เลยแล้วเฮ้ยทำไมอ่ะคนทั่วไปอย่างเราจะคิดยังไง อะไรประมาณเนี้ย
อืม ก็สุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือ คนฟังอ่ะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังในการดูในการรับชม
ใช่
ในการแยกแยะ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อแต่ฟังแล้วต้องคิดแล้วต้องประเมินเอง มันเป็นแบบ เคยเจอเคสที่อาจารย์เอาคลิปการแถลงของจำเลยมาเป็นหลักฐานในการไม่ลดโทษไหมครับไม่เกี่ยวจ้ะ ไม่เกี่ยวจ้ะอย่าไปถามอะไรที่มัน
ว้าว
มันไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่ถามอะไรมันปัญญาอ่อนเนี่ยคุณ
คือบางทีคำถามหรือบางทีคำมันมันจะมีนะพี่ บางทีคำถามแบบหลงประเด็น คำตอบแบบหลงประเด็น ถามอย่างตอบอย่างแถไปอย่าง มันก็มีนะ
ถามเพื่อให้มันตอบแล้วแบบ มันผิดอ่ะอย่างเงี้ย คำถามไม่สร้างสรรค์เลยเนาะ
คือตอนเนี้ยผมมองผมมองนะที่ผมสังเกตก็คือมันมีคำ
นี่เหมือนเหมือนเอา
ส่วนใหญ่เวลาอาจารย์ไลฟ์มันจะมีคำถามที่ว่า
เหมือนเหมือนเอาแอคฟอร์มเนี่ยชื่อช่อง
เป็นคำถามในในภาษาที่กฎหมายเขาใช้กันนะเยอะนะพี่
นี่นี่เหมือนสร้างช่องปลอมเนี่ยหนังหน้าไม่เอาขึ้นเนี่ยแล้วก็มาถามผมเนี่ยแล้วให้ผมด่าให้ผมวีนเนี่ย
<laughs>
หนังหน้ายังไม่เอาขึ้นเลยแล้วกล้าถาม
ใช่ไหม เออเนี่ยมันจะมีอีคนประเภทนี้แหละแบบที่พี่บอกนี่แหละ สร้างช่องปลอมขึ้นมาแล้วเข้ามาตั้งคำถามแล้วเป็นคำถามในเชิงกฎหมายอ่ะแบบในเชิงนักกฎหมายที่เขาใช้กันอ่ะ แล้วเอาคลิปตัดคลิปแค่นั้นน่ะ
ไม่ใช่มันจะถามให้คนทะเลาะกันพวกอย่างเงี้ย ถามเพื่อให้เอ้ยคนนี้เอ้าทำไมนักกฎหมายคนนี้ว่าอย่างนี้เฮ้ยทำไมคนนี้ว่าอย่างนี้อ่ะมันเอาคนนั้นคนนี้มารวมกันแล้วเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นภัยสังคมนะเพราะว่ามันทำให้คนทะเลาะกันคำถามที่ไม่เชิงช่างสร้างสรรค์เลย
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้คนทะเลาะกันอันนี้อุ้ยน่ามีปัญหามากเลยสังคมบีบเรื่องแล้วสังคมมีปัญหาคือตอนนี้เรื่องของอาจารย์เบียร์หนักๆเข้าเนี่ยคือมันมีปัญหาเพราะว่ามันทำให้สังคมทะเลาะกันนะ
อืม
ที่จริงไม่มีอะไรเลย
เข้าใจ
เหมือนเหมือนวันนั้นท่านพูดท่านหม่อมท่านพูดอะว่าเฮ้ยคลิป คลิปไอ้ ไอ้คลิปไอ้หมาที่บอกว่าหมาเน่านู่นนี่นั่นเนี่ยเนาะ เอออาจารย์เบียร์พูดมาสามสี่เดือนแล้วแล้วถ้ามันจะมีปัญหาเนี่ยมันก็ควรจะมีปัญหาตั้งแต่สามสี่เดือนที่แล้วตั้งแต่วันพูด
อืม
มันไม่ใช่ผ่านมาเนี่ยจนมาถึงวันนี้ แล้วมันค่อยมีเรื่องถูกไหม ถ้ามันเป็นเรื่องจริงๆวิญญูชนคนทั่วไปอ่ะมันต้องมีเรื่องตั้งแต่วันนั้นไม่ใช่เพิ่งมาโผล่แล้วมีเรื่องวันนี้นี่หลักการคิดของว่าคนธรรมดาที่เขาเอามาเอามาจับประเด็นเนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องหรือไม่เป็นเรื่อง
เออ
ถ้ามันเป็นเรื่องมันต้องเป็นเรื่องตั้งแต่วันนู้นไม่ใช่เพิ่งมาขุดมาวันนี้แล้วมันเป็นเรื่องวันนี้ ถูกไหม
อ่านึกออกพี่
แสดงว่าวิญญูชนคนทั่วไปเขาไม่ได้สนใจกับคำพูดของอาจารย์เบียร์จนเป็นเรื่อง
อืม
แล้วมันก็เลยไม่ได้ดูหมิ่นศาสนาไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เข้าใจไปยังทีนี้
เข้าใจ
เออถ้ามันจะเป็นเรื่องมันต้องฟังแล้วปุ๊บเฮ้ยไม่ได้เลยเป็นการล้มล้างนี่กูฟัง
คือถ้าสมมุติว่าฟังปุ๊บในไลน์นี้ปุ๊บแม่งตกบ่ายตกเย็นปุ๊บมีข่าวเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเลยอันนั้นน่ะ
แสดงว่าอันนั้นคือชัดเจนว่าเป็นเรื่องแน่แต่ถ้าอันนี้ผ่านไปเป็นปีแล้ววิญญูชนสังคมยังปกติอยู่อ่ะคุณจะบอกว่ามันบ่อนทำลายศาสนาได้ยังไงคุณจะบอกว่ามันมันวุ่นวายได้ยังไงมันมันนู่นนี่นั่นได้ยังไงเอาแค่เนี้ย
เออ
ถ้าคุณใช้ตรรกะนี้คิดคือจบ ถูกไหม
คือ ในมุมมองอ่ะของพวกเราอ่ะพี่ คนทั่วไปอ่ะเขาใช้เขาเขาใช้บริบทแบบ แบบที่พี่พูดนะแต่มันก็มีไอ้คนกลุ่มเดียวแหละที่ไปสรรหาเอามาไง
คือไม่ต้องไม่ต้องมองว่าเรื่องสู้คดีมันไม่ได้เกี่ยวกับการแถลงข่าวไม่ได้ผลกับเกี่ยวกับการต่อสู้คดีหรอก แต่เป็นการพูดเพื่อให้สังคมอ่ะเข้าใจ
เหนื่อย
เข้าใจในมุมมองข้อกฎหมายและเจตนาของอาจารย์เบียร์อีกแบบหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเวลามาเสพข่าวหรืออะไรต่อไปเนี่ยให้มาฟังเหตุและผลสองมุมสองทาง
ครับ
แค่นั้นเองเข้าใจปะแล้วทีนี้ก็ให้ประชาชนเลือกเอาว่าประชาชนจะเอาฝั่งไหนมุมมองข้อกฎหมายสิ่งไหนมันควรจะเป็นน่ะ
อืม
หลักง่ายๆ ถ้ามีเรื่องมันมีเรื่องตั้งแต่วันที่พูด ถ้าสังคมเขายังพูดไปแล้วสังคมยังปกติสุขแสดงว่าอันนี้คือเรื่องปกติ
อืม
แต่ถ้าเอ้ย ผ่านเออนั่นแหละผ่านมาสามสี่เดือนแล้วเอ้ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรมึงไปขุดมาจนเขามีเรื่องกัน แสดงว่ามันปกติสุขคิดแค่นี้สิคิดคดีอ่ะคิดเรื่องกฎหมายคิดแค่นี้สิ
อืม อ๋อ
บ้าบอมาก แล้วเราก็
มันมันมัน มันเลยแบบเข้าใจแต่คือต้องอย่างนี้พี่ ประชาชนทั่วไปแบบผมเนี่ย เขาไม่ได้รู้ว่า ในบริบทที่พี่พูดเนี่ยมันเป็นยังไงแต่พอในบในบริบทที่พี่พูดเมื่อกี้เรื่องเรื่องเมื่อกี้นะ
อ่า
พอเรามาพูดกันแบบเนี้ยทุกคนจะถึงบางอ้อหลายๆคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยจะถึงบางอ้อเลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม ก็แค่นั้นเอง ถ้าพูดปุ๊บสังคมออกมาเอ้ยวิพากษ์วิจารณ์กันยาวเลยอย่างเงี้ยเอ้ยแบบนี้ล้มล้างแบบนี้ไม่ใช่ปกติแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ถูกไหมอันนี้ชัดเจนแต่ถ้าพูดแล้วสังคมก็ยังอยู่ปกติสุขเขาก็ฟังปกติเขาไม่ได้อะไรเลย
อืม
แล้ววันหนึ่งคนไปขุดมาแล้วบอกว่าเป็นใช่ใช่ใช่อันเนี้ยสังคม
อืม
ตาย
เออเออ
อันนี้ มันไม่ใช่คนละเรื่อง
ตามเออเข้าใจพี่แต่บางคนเขาไม่รู้ไงรวมรวมถึงผมเองด้วยนะ วันเนี้ยผมพอผมได้ฟังที่พี่พูดเมื่อกี้ ผมก็เลยอ๋อแม่งเป็นแบบนี้นี่เองคือคือเราคือเราก็ไปแบบ แล้วพอมันมันเกิดปัญหาขึ้นเราก็แบบอ๋อซึ่งซึ่งถ้าคนรู้คนทั่วไปรู้อ่ะพี่มันจะไม่ตื่นตระหนกมันจะไม่แบบ มันจะไม่มานั่งตั้งคำถามว่าอะไรยังไงแบบไหน
อ่านี่แหละถ้าพูดเยอะก็บอกว่าเข้าข้างอาจารย์เบียร์
อืมอันเนี้ยอันนี้มีความรู้นะพี่อันเนี้ยมีมีประโยชน์นะสำหรับคนทั่วไปที่ต้องมานั่งถามแล้วอาจารย์จะติดคุกไหมแล้วอาจารย์จะอย่างนั้นไหมแล้วอาจารย์จะอย่างนี้ไหมอ่ะ
แล้วถ้ามองถ้ามองแบบผมมองแล้วทีเนี้ยคิดว่า คิดว่าผิดไหมล่ะ คุณจะมาตื่นอะไรหรอก็พอพูดผิดมันตื่นตั้งแต่วันนั้นเลยมันไม่ใช่มาต้องมารอวันนี้ ทนายพัฒน์คะในคลิปอาจารย์เบียร์เป็นคนพูดเองว่าเถรปกครองใช้อำนาจไม่เป็นธรรมคุณฟังหมดหรือยัง คุณฟังข้อความบริบททั้งหมดหรือยังคุณดูเจตนาสิ คุณดูหลายๆอย่างสิเขาพูดอะใช่แต่เขาก่อนที่เขาเกิดมาก่อนจะพูดอะคืออะไร ฟังยังฟังแล้วฟังสักสิบรอบแล้วใช้สมองคิด เวลาฟังอะใช้สมองคิดคิดเยอะๆเนาะ คือไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันน่ะ โอเจตนาพิสูจน์ด้วยหลักฐานไม่ได้จ้า คือแบบ อย่าปัญญาอ่อนวะผมไม่รู้จะสอนยังไง
<laughs>
โอ้มีแต่ผู้รู้อะไม่รู้จะว่าไงมีแต่ผู้รู้กันน่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
กูเรียนกฎหมายมาในบิดเบี้ยวกันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือคือคือผมไม่รู้จะสอนยังไงอ่ะ เข้าใจปะเราเรียนกฎหมายมาแล้วแบบ อะไรวะอย่างเงี้ย
เข้าใจผมมาเข้าใจแต่ไอคนไอคนที่ไอคนคนอื่นที่คนหรือว่าคนที่เขาอินทรีย์น้อยอ่ะ
คือคือผมจะบอก ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะหลักในการทำคดีที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ย หนึ่งนะ ที่ทำเกี่ยวกับสถาบันหนึ่งเรื่องของการหมิ่นสถาบัน เรื่องเปรียบเทียบกับหมิ่นของคำว่าสงฆ์เนี่ยดูหมิ่นไอ้ตามมาตราสิบสี่ตีอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้ดูอย่างเดียวนะที่เขาทำคดีเอ้ยทำไมคนนี้ผิดหนึ่งหนึ่งสองเหมือนชุมนุมอ่ะทำไมผิดหนึ่งหนึ่งสองทำไมผิดนู่นนี่นั่นบางคนเอ้ยเขาพูดแค่นี้ผิดอย่างเงี้ยมันไม่ผิดเลยนู่นนั่นไม่ใช่เวลาอัยการสืบเนี่ยเขาสืบโคตรเง่ามาเลยนะว่าคุณเคยโพสต์แบบลักษณะ ครั้งครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง เข้าใจไหมเขาไม่ได้เอาแค่อันเดียว เขาไม่ได้แค่เอาอันเดียวนะครับเขาไม่ได้แค่เอาแค่อันเดียวนะครับมา มาอ่า มาบอกว่าผิดนะฮะเขาดูเจตนาหลายๆอย่างประกอบกันดูหลายคลิปหลายเหตุการณ์มาประกอบกันเขาให้ความเป็นธรรมคุณมาก นะครับ เขาให้ความเป็นธรรมคุณมาก นะครับ คือบางคนบอกว่าเอ้ยคนนี้มาชุมนุมคนนี้แต่งตัวเรียนแต่สถาบันคนนี้ทำไม่ดีกับสถาบันเขาไม่เขาไม่ได้ดูอันเดียวเขาดูเยอะมากครับเขาให้ความเป็นธรรมคุณเสมอ บางคนบอกว่าไม่ไม่ความเป็นธรรมเขาเลยไม่ใช่นะฮะเขาดูเยอะมากครับผม เขาไม่ให้คนทะเลาะกันหรอกครับ เขาไม่อยากให้คนมาโดนคดีหรอกครับเขาดูครับ บางคนกับนายเนี่ยบอกว่าตัวเองรักตัวเองรักแต่ตัวเองเป็นคนทำลายเสียเองเนี่ยต้องระวังด้วยนะฮะ เนาะ เขาดูเจตนาคนที่จะเอ้ยดูหมิ่นกันคนจะด่ากันคนจะเอ่อทำลายเนี่ยเขาไม่ได้ดูเจตนาเพียงครั้งเดียวนะเขาดูหลายอย่างประกอบกันมากเลยจำไว้ เนาะ
แล้วผมถามแบบนี้พี่ที่มีคนบอกว่า อ่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถ้าฟ้องแล้วเขาดูแล้ว มีมูลเขาจับติดคุกเลยใช่ไหมพี่ความบริสุทธิ์อะไรยังไง
ไม่หรอกครับเขาก็ให้ประกันตัวโดยหลักแหละฮะ โดยหลักเขาให้สู้ครับ
อ๋อก็แต่แต่มีให้ประกัน
แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะทำคดีลักษณะบางคดีเนี่ย เอาปล่อยไว้มันก็มันก็พูดเยอะกว่าเดิมอ่ะเสียหายเยอะกว่าเดิมเขาก็จับขังก็ถูกต้องแล้วแหละ
อ่าอ่า
ผมก็เห็นด้วยนะ
ครับ
แต่เชื่อเลยนะว่าคดีลักษณะแบบนี้เขาดูเจตนาเยอะมากเขาสืบหลายมากนะเขาสืบตั้งแต่ว่าไอ้คุณเคยโพสต์ลักษณะแบบเนี้ยตั้งแต่ปีไหนโพสต์ยังไงเขาไล่มาหมดนะเขาไม่ได้เอาแค่อันเดียว เขาดูเยอะนะเขาดูเยอะผมบอกให้เลยว่าดูเยอะมากเขาทำคดีกันเนี่ยที่ออกมาตัดสินนู่นนั่นน่ะเอ้ยเราบอกเพราะเรา ใจเราเอียงเราเทไปกับเขาเยอะเราเลยเชื่อเอ้ยว่าเขาไม่ได้ผิดนู่นนั่นแต่ที่จริงไม่ใช่ เวลาเขาสืบกันอ่ะเขาดูเขาดูเยอะครับ
คือเออพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆว่ามึงด่าจนเป็นสันดานไหมใช่ไหม
ถูก เขาไม่ดูคนเดียวจ้ะ เขาดูเขาดูเยอะมากเอ้ยแต่ว่าเวลาที่มันออกข่าวสมมตินะคนเนี้ยผิดมาตรานี้ เอ่อผิดผิดเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยอ่ะผิดมาตรานี้เราเห็นแค่อันนี้อันนี้ไม่ผิด ถูกไหมแต่อันเนี้ยคือคุณเวลาออกข่าวแต่ว่าเวลาในในในที่เขาสืบกันในสำนวนอ่ะเขาขุดจน เยอะมากหลายคลิปหลายโพสต์พฤติการเนี่ยคือบ่อนเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยโดนแน่
อ่าเนี่ยเนี่ยมีมีมีในเม้นต์ของผมเนี่ยมีคนถามว่าถ้าจะถามการสู้หนึ่งถึงสองต้องถามว่าทนายพัฒน์เคยต่อสู้คดีหนึ่งถึงสองมากี่คดีครับ
ว่า ผมไม่เคยต่อสู้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะผมไม่อยากยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองผมพูดเลย เรื่องนี้ไม่ควรจะมีการเอามาทำร้ายกันและเรื่องนี้ก็ไม่ควรจะไปพูดก้าวล่วง นะผมพูดเลย ผมไม่อยากไปยุ่งมีคนมาถามผมเยอะเรื่องหนึ่งสองผมผมไม่อยากไปก้าวล่วง และไม่อยากให้ส่งเสริมคือถ้าคุณไม่พูดถึงคุณก็ไม่โดนพูดแค่นั้นเอง
นี่นะพี่พี่ ผมจะบอกอะไรพี่ๆอย่างหนึ่งนะ การการวันหนึ่งเนี่ยถ้าพี่จะจ้างทนายสักหนึ่งคน นะ แล้ว พี่ดูอย่างบริบทพี่ทนายพัฒน์เนี่ย แบบเนี้ย จ้างได้และน่าจ้างและควรจ้าง
ผมไม่ต้องมาจ้างหรอกพี่ผมไล่หนีหมดอ่ะ
ซึ่งผมเคย ปึ๊บซึ่งผมเคยจ้างทนาย ไม่ไม่ได้มีบริบทแบบพี่ทนายพัฒน์นะว่าเฮ้ย ว่าอะไรเคยทำอะไรไม่เคยทำมีแต่โม้ไปเรื่อยอ่ะ อันนี้ผมพูดถึงในในในบริบทที่ผมจ้างทนายไปฟ้องเรื่องคดีรถชนนะพี่ทนายพัฒน์ แม่งแบบสรุปกูเสียเงินฟรีเลยหนึ่งหมื่น จริงพี่
ไม่ไม่ไม่ควรเป็นคดีผมอยากจะบอกเหมือนผมบอกอ่ะอย่าเป็นคดีเลยเป็นแล้วไม่คุ้มหรอกมีแต่เสียกับเสีย มีแต่บอกว่าต้องชนะต้องชนะสุดท้ายมามีแต่แพ้กับแพ้อย่าเป็นคดีพยายามอย่าทำผิดกฎหมาย พยายามที่จะฟังความเป็นกลาง อย่าไปอยากชนะต้องอย่างนั้นต้องอย่างเงี้ยมันไม่เกิดประโยชน์มันเกิดประโยชน์แก่สังคมไหมตัวทนายเองก็ตามนะเวลาทำงานอ่ะมันเกิดประโยชน์แก่สังคมไหมด้วยนะ เพราะเราอย่าลืมนะว่าบางทีเราทำคดีให้กับคนเนี้ยเราจับคนนี้ติดคุกอ่ะมันไม่ใช่ติดแต่เพราะเขาตัวเขานะครอบครัวเขาอะไรเขาอ่ะเยอะแยะไปหมด
เป็นเพราะเราใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นบาปกรรมอีกนะเป็นวิบากอีกนะ
สู สูยดากันสูสูยดากันสูดากันฮัสิแตกยัง สูยดากัน สุยดากันหลายสู่สู้หูดีเบิร์ด สู้ว่าเป็นเขาแต่สู้หูดีเบิร์ดหูดีบ่สู้เรื่องสู้แนว
เออแล้วก็เนี่ยเนี่ยพี่มีคนบอกว่าจบค่ะถ้าทนายพัฒน์ไม่เคยต่อสู้ก็ไม่มีทางรู้แนวทางการต่อสู้คดีหนึ่งหนึ่งสอง
จ้าและอีกคนที่และอีกคนที่รู้นี่มึงจบอะไรมาคือเก่งแท้ ถามมันดิ ถามมันคืนดิ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ฟังหรือเปล่า
ฮะ
ไม่รู้ว่าอยู่ฟังหรือเปล่า
เอาเจ้าก็ถาม เจ้าก็ถามมันสิไม่ใช่ว่าไม่เคยสู้แล้วไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่ดูคำพิพากษาที่เขาตัดสินกัน ไม่ใช่ว่าเราไม่ดู ห่วย ไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเราทำคดีแต่ครอบครัวมาเราไม่ดูเรื่องอื่นเลยหรือว่าศึกษาเรื่องอื่นที่มันค่อนข้างเหมาะสมหรือว่าเกี่ยวข้องและมันเป็นประโยชน์แต่ตัวเราและคนอื่นด้วยเราตอบคนอื่นบางทีเราก็จำเป็นต้องตอบเราก็ดู
เออ
เข้าใจไหม คิดตื่นรู้พระพุทธเจ้าเองไม่เคยพูดคำหยาบพี่สอนเองสิ มึงกับสอนคือเขาในเป็นอย่างสูมิตรภูเก่งๆนี่สูสอนคือเขาได้บ่ สูกับสอนคือเขาแหม
เออ
สูสอนคือเขาบ่ได้ล่ะสูจม จมหาสิแตกอย่างสูสอนคือเขาเบิ่งดูเอา
เออ
ลองไปเว้าดีๆดูเอา
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละเออเนี่ยแหละคนคนคนแบบเนี้ยควรจะต้องโดนแบบนี้
สอนเหมือนเขาได้ไหมไม่ได้แต่เก่งอย่างเดียวคือด่าเขา
ด่าด่าคนอื่นตีติงคนอื่นตำหนิคนอื่นปรามาสคนอื่นอีพวกเนี้ยจับมาสอนเองให้หมด
พูดดีเบิด แล้วต้องถามว่าวันนี้คุณทำอะไรเพื่อสังคม บ่มี อย่าไปด่าเขาสิคุณเห็นว่าเขาทำไม่ดีอาจารย์เบียร์ทำไม่ถูกต้อง คุณน่ะก็ออกมาพูดสิมาไลฟ์สิมามาสอนแทนเขาสิแบบเนี้ยอาจารย์เบียร์ไม่ถูกครับที่มันถูกเป็นแบบนี้ครับ เอออย่างเงี้ยคนฟังคุณแน่ถูกไหม เพื่อมันเกิดมันเพื่อมันจะได้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วเกิดประโยชน์
ใช่ อ่า
มันเป็นมาเขาพูดไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยเออพูดกูมึงไม่ดีนะแล้วคุณก็มาใช้สิคุณครับผมท่านเทวดาอะไรอย่างเงี้ยมึงก็มาล่องสอนเบิ้ง ถ้าคนฟังเยอะแล้วคนเชื่อมึงเยอะก็แสดงว่ามึงมาถูกทาง แต่ถ้าคนไม่ฟังมึงมึงก็พิจารณาตัวเอง
เออ
จำไว้
คือต้องยึดอย่างนี้นะ ผมมองว่าต้องยึดอย่างนี้นะพี่คือณปัจจุบันน่ะ การที่คนเข้ามาดูเราเยอะหรือน้อยเนี่ย มันมีสองเหตุปัจจัยนะคือเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์กับเห็นแล้วไม่มีประโยชน์
ผมก็ไม่รู้อ่ะคนตามผมเป็นล้านแสดงว่าไม่มีสมองหรือเปล่าฟังผมเนี่ย เนี่ยนั่งเฝ้าผมทุกวันทุกวันเนี่ยบางวันดูเป็นเป็นพันสองพันสี่พันห้าพันเนี่ยหรือว่ามาติดตามช่องผมเยอะแยะเป็นล้านอ่ะรวมทุกช่องเนี่ยเป็นล้านแน่นอน
เออ
นี่มีสมองเหมือนผมหรือเปล่ามันก็ฟังผมนี่
เออ
เออ คิดได้ไงอ่ะเนาะ
ฟังให้เป็นประโยชน์ฟังแล้วหยิบประโยชน์จากการฟังไปใช้อ่ะอันนั้นคือเรื่องดีแต่ไม่ใช่มาฟังเพราะว่า ตามกระแส ผมมองแบบนี้นะทุกวันนี้คนผมผมพูดกับ เอฟ ซี อาจารย์ตลอดนะฟังแล้วมีประโยชน์ไหม ฟังแล้วเป็นประโยชน์ไหม ถ้าฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็ฟังก็ติดตามแต่ถ้าฟังแล้วคุณมองแล้วว่าฟังอาจารย์แล้วแม่งไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ต้องฟังแล้วก็ไม่ต้องไปติตำหนิเขาว่าเออเขาเป็นยังไง
ใช่ ถ้าเออถ้าฟังแล้วบอกว่าเขาไม่ถูกตรงนั้นตรงนี้ก็ชี้แจงสิก็มาสอนเองอย่างวะ
อืม
แต่สอนไม่ได้เหมือนเขาแต่กลับเก่งกว่าเขานี่ก็เงือดอยู่
แต่สอนไม่ได้เหมือนเขาก็ ก็นั่นแหละนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าว่าสัตตานังไงพี่พัด คือสัตตานังอ่ะ ผู้ยึดติด
เอาก็ไปลองดูเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมพูดเรื่องกฎหมายใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าผมไม่พูดสไตล์เนี้ยผมถามหน่อยมันจะมานั่งดูกันถึงขนาดนี้แม่งก็ก็ได้ดูกันสิบคนยี่สิบคนเหมือนที่เป็นท่านที่ทำหน้าที่ทนายจ๋าๆเลยสอนกฎหมายเลยอย่างเงี้ยเปิดตำราสอนกันตามฎีกากันอ่ะก็ดูกันสิบคนยี่สิบคนอ่ะ แต่ถ้าเราคุยเรื่องทั้งกฎหมายด้วยบริบทสังคมด้วยพูดลักษณะที่เชิงหยอกล้อหรืออะไรที่ทำให้คนมาฟังอ่ะพอเขาหลงมาฟังเราฟังไปฟังมาเขาก็รู้กฎหมายนะแล้วเขาก็ไม่เป็นคดีความกันเขาไม่เสียเงินเสียทองไม่ต้องมาจ้างไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบนี้เกิดประโยชน์มาก
คือ อย่างอย่างอย่างพี่ทนายพัฒน์กับอาจารย์อ่ะคือสอนสองแบบคือ มีทั้ง มีทั้งความรู้ด้วยแล้วก็หยิบยกบริบทอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะ มาด้วยแล้วก็มีอีกบริบทหนึ่งคือการพูดคุยหยอกล้อ ผมมองว่าในบริบทสามสามอย่างเนี้ยพี่คนชอบฟัง คือได้ทั้งความรู้ด้วยได้ความเฮฮาด้วยได้ความสนุกสนานด้วยมันไม่น่าเบื่อ
อืม
สำหรับผมผมมองว่ามันไม่น่าเบื่อนะ
ใช่มันต้องอย่างนั้นแต่ไปฟังเออมันสอนธรรมะปุ๊บพระพุทธเจ้าต้องอย่างนั้นต้องงี้โอ้ย ไม่เอาคนไม่เอาหรอกเหมือนสอนกฎหมายไม่ต้องไปถามไปคิดตื่นรู้แล้วนะมันไปเที่ยวแล้วนะมันกลับศาสนามันแล้ว มันไม่ได้มาช่องนี้แล้วแหละมันกลับศาสนามันแล้วไปแล้ว มันสนใจนะตัวลุงผมไม่ต้องถามหามันมันมันกลับไปศาสนามันแล้ว มันไปสองคนกับไอ้คนไหนนะไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยสองคนเนี่ย
เออ
มันไปเที่ยวกันแล้วสองคนมัน
มีคนเข้ามาถามว่าผมกับพี่ทนายพัฒน์อะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไม่ใช่หรอ ใช่ครับ
แล้วมีปัญหาอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาเห็นเขาทำเห็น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 เขาถามมา
ไม่ใช่คุณลองฟังบริบทดีๆไม่ใช่ว่าผมเข้าข้างจนไม่ลืมหูลืมตา รุ่นนี้ โอ้ยผมจบนิติศาสตร์จากรามคำแหงสองปีครึ่งนะ
เออ
ผมจบทนายความด้วยนะผมจบเนติบัณฑิตไทยด้วยนะ ไม่โง่นะแล้วผมก็ไม่อยากให้ทุกคน เชื่ออะไรที่มันไม่มีหลักและเหตุผลไม่ใช่เราจะเอ้ยตามอาจารย์เบียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์บางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องติงบางสิ่งบางอย่างคิดช่วยก็ต้องว่าก็ต้องถูกต้องเอาให้มันถูกเอาให้มันเออเขาก็ต้องเข้าใจในมุมมองของสังคมอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันก็ต้องว่ากัน แล้วก็ไม่อยากให้คนมาเชื่อแบบงมงายผมมาเห็นบางคนเชื่อจนงมงายอันนี้ไม่ถูกเพราะเขาไม่ได้สอนให้งมงาย เช่นบางคนมากราบไหว้เขาอย่างเงี้ยมันไม่ถูก
มันเขาไม่ได้อยู่ในบริบทที่
ถูก
ที่ต้องมานั่งกราบนั่งไหว้กันเขาอยู่ในบริบท ของสามัญชนเหมือนเรานี่แหละ
ใช่เพียงแต่ว่าให้ดูความดีของเขาหรือสิ่งที่เขาสอนว่ามันถูกต้องไหม อันเนี้ยเห็นด้วยถ้าชื่นชมเขาตรงเนี้ยผมไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าแบบเฮ้ยเราอายุเยอะมากราบมาไหว้เขามาศรัทธาเขาอะไรที่มันเหมือนเป็นพระเป็นเจ้าอะไรที่มันเกินเลยอันนั้นไม่ควร นะครับเราเรานับถือให้นับถือกันที่ความดีไม่ใช่
นั่น ใช่
มาทำกับอาจารย์เบียร์แล้วมันได้บุญหรือไม่ใช่ฮะ ให้เราเข้าใจบริบทแบบนั้น
คือความดีเขา ประโยชน์ที่เขาสร้างให้มองให้มองมุมมุมมุมพวกเนี้ยพี่
อ่า
ให้มองเยอะๆเลยนะอย่าไปมองว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ให้มองความดีกับประโยชน์ที่เขาสร้างที่เขาทำ
ไหว้กันที่ศีลไหว้กันที่ชื่นชมความดีของเขาอันเนี้ยอันเนี้ยคือต้องไหว้อย่างนี้แต่ถ้าสมมติไปไหว้พระเราไหว้ที่พระ อันนั้นไม่มีข้ออยู่แล้วเพราะว่าเราไหว้ที่พระเพราะว่ามันเป็นธงชัยของพระศาสนาเนาะอันนั้นน่ะไม่
ใช่ คือ คนคนเฒ่าคนแก่อาจจะยกมือไหว้อาจารย์เบียร์ในบริบทของว่า เฮ้ยอาจารย์เบียร์เป็นคนดีแล้วยกมือไหว้
อ่าไม่ว่า
อันนั้นน่ะได้แต่อย่าไปยกมือไหว้ด้วยความแบบ ความหลงความงมงายหรืออะไรก็แล้วแต่
ไม่ถูก ไม่ถูก
มันไม่ได้
ไม่เหมือนกับพระ
เข้าใจเข้าใจกันแล้วเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ไม่อยากไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเป็นดราม่า ไปแล้วกลับไปสู่สถานเดิมทำงานก่อนนะกลับกรุงเทพละ บ๊ายบาย
เฟิร์นมาอีกแล้วนางเฟิร์นมาอีกแล้ว